บอกความรู้สึกของคุณตูมได้ไหมครับ คุณตูมรู้สึกยังไงนี่แม่กอดอย่างนี้ คุณตูม ตัดไปภาพ ตัวอิจฉามาแล้ว <laughs> พี่ขามนี่อยากได้อะไรอย่างงี้โอ้ยอ้อนอ้อนอยากได้ชุดโกโกวาเหรอฮะ เอ้ย แม่กอดพี่ตูมเหรอ พี่ขามไม่มีใครสนใจเหรอ ยิ้มแฉ่งอ่ะ ทำไมหนูไม่มีหูลูกนะ หูหนูหายไปไหนนี่ หนูเป็นนักแสดงหรือเปล่าไหนแสดงเก่งนี่ ไบโพล่าบ่ ฮะ นี่ดูแม่ กอดพี่ตูมอยู่ อันนี้คือ ตูมหลับจริงหรือแกล้งหลับ หน้าตาไร้ความรู้สึกมากเลย ตัดมาดูพี่ขาของเรา มันจะหิวหมูปิ้ง นี่กินหมูปิ้งอยู่ใช่ไหม บอกพ่อเมื่อไหร่จะกินสักทีหมูปิ้งนี่
โอ้ยจอดโอ้ยจอด
ยังขืนก่อนขืนก่อนขืนก่อน ไม่ใช่ง่ายนะ ขาไม่ใจง่ายขนาดนั้นนะ
ดู
ขามจะไม่สนใจแม่ ขามจะใจแข็ง ขามจะใจแข็ง ขามไม่รักแม่หรอก ตัดมาภาพตรงนี้
ทำชิ้นหน่อยทำชิ้นหน่อย ทำชิ้นหน่อยโอ้
ทำไมทำหน้าสงสัยตลอดเวลานะพี่ตูม
ย ดู ระแวงน้อง
ระแวงน้อง
น้องอย่าลอยหลังเด้ออย่าลอยหลังเด้อ โอ้ยไม่หอมชื่นมาไม่หอมชื่นมา
ไม่สนไม่สน นี่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
มา
อย่ามายุ่ง
ยุ่งกับน้อง
ขามยังงอนอยู่
อย่า ตูมไปตูมถอยไป
อืม
ตอนนี้ไม่ใช่บทของตูมบทของพี่ค่ะ โอ้ ทำชื่อกัน
แม่อย่าแม่อย่า ขามไม่ยอมนะ ขามยังโกรธอยู่ ยังเคืองตูมอยู่
ก็กวน อย่ามากวนตีนเขาเราอะ
อ๋อมีเถียงมีเถียงมีเถียง โอ้ โอ้หน้าตา <coughs> หน้าตาพร้อมบวกมากเลยหืม หืม
แน่แน่แน่
มือ
แม่บอกว่าอย่ามากวนพี่เขา
อืม
อย่า อย่ามากวนพี่เขาดู
แน่ พอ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  มานี่มามานี่มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะไปปรับทัศนคติเดียวนะ
นะคะมาหาแม่ครับ อย่าตูมไปเลยตูมอย่าแทงพี่ค่ะ พี่ขำกลัวนะพี่ขำลูกเราพี่ขำทำยังไง
นี่มา
ตูมจะกวน
แยกก่อน อืม
มานั่งนั่งนั่งค่ะนั่ง โอ้โหตูมทำร้ายหนูเหรอตูมมันกัดตูดหนูเหรอ
ออดอ้อนดีดดิ้งดีดดิ้ง โอ้โห
โอ้
มีบน
ไอ้ดีกันดีกัน
ไม่ง่ายไม่ง่าย
อะไรกันดีกัน
แย่
หนูเสียงสองเลยตูมเสียงสอง เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงนี้นะ
สิ่งสอง รัก
อะ
ดีด
หมาเสียงสองดูหน้าดิกวนมาก
ดีดหูดีดหู ดีดหู หน้ากวนตีน มีปัญหาอีก มีปัญหาอีก
ว้าวหอมชื่นหน่อย หอมชื่นก่อน หอมชื่นไง หอมชื่นว้าวรักไงไม่รักเท่ากันนะลูกเนาะ
อืม ดูหน้าตา
เออ
ไม่สน อยากออกไปแล้ว
แม่ต้องพาพี่ออกไปก่อน ไถ่โทษด้วยการพาพี่ออกไปเดินเล่นเหรอโหล
อืม พี่ไม่สนใจพี่ไม่หวัดดี
นั่งลงนั่งนั่ง นั่ง นั่งนั่ง รู้แล้วเดี๋ยวพาไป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 ไปไปไปเอาใส่จุงมาเอาใส่จุงมา
อ่ะลุกเลยลุกเลยแต่ละตัว คำว่าไปนี่พร้อมมากเลยนี่ พี่ตูมนี่มัน
น้องตูมเสียงสอง เมื่อกี้เสียงอะไรเสียงกระปิขาวใช่ไหมเนี่ย
ยัง นะ
นะเดี๋ยวแม่พาไป ไปเดี๋ยวเอาใส่จูงหนูมาก่อนไปเอาใส่จูงมา
เดี๋ยว
เออรู้แล้วไง
หา หาใส่จูงก่อนใส่จูงอู้อู้หลุด
ตัวร้อน ร้อนที่สุด จะไปด้วยจะไปด้วย
มา พี่ขามานี่มาพี่ขามา
นั่งลงก่อน อันนี้มานี่นี่ มาใส่จูงของเราก่อน นะถ้าจะไปเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวแล้วพาไป ใส่จูงก่อนนะ
แน่แน่แน่
แม่ไม่ต้องเอาตูมไปหรอก เอาพี่ไปคนเดียว โอเค อ่ะตูมใส่ก่อนเดี๋ยวตูมหลุดอีกไม่เอาแม่ไม่จะใส่ให้ตูมเลย แม่เอาพี่เป็นตัวเดียว
ครับ
เออโอเคโอเครู้แล้ววุ่นวายจังเลย วุ่นวายจังอ่ะนี่นะตูมมาใส่ก่อน น้องตูมไปเอาใส่จูงมาก่อน มาตูมมาใส่ตูมมาใส่ตูมมาใส่
ขามานี่มา อืม
เรียบร้อยตูมเรียบร้อยตูมน้ำลายตูมน้ำลายตูมน้ำลาย มัน เรียบร้อยอยู่กับแม่เราเรียบร้อย เรียบร้อยก่อน ทำหน้าทำหน้า โน่นไม่พ่อดูทำหน้าก่อน
ไม่
กับแม่เราเรียบร้อย
อืม แม่กอดอย่างเดียวเลย
เห็นไหมล่ะหูอ่ะหูเหินกันไปหมดแล้วเห็นไหมอ่ะ
ตัวด้านหลังมันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ตกใจ โอ้ มีจังหวะช็อตด้วย
ได้เลยฝึกตุ้มก่อน ไปสองตัวไม่ได้ไปทีละตัว เอาน้องไปด้วยไหมถามก่อน เอาน้องไปด้วยไหม ไปแพ็คคู่เหรอ ไหว
เบื่อตูมช่วงนี้เบื่อตูม
เด็กตูมแล้ว ตูม จะใส่จุ่ม จุ่มอยู่นี่ ใส่จุ่มตรงนี้เองใช่เหรอ ใช่เหรอ
ดูสายตาบิงบิงเป็นประกาย
เอ้ยใส่กัน เอ้ยแม่รู้ ไม่ได้ลีลาไม่เร็วๆไม่เร็วๆ ตูมไม่เอาตูมแบบทีละตัวลูกไม่เอาไปพร้อมกันไม่ได้ เดี๋ยวลูก โอเคเรียบร้อยแล้วอะตูมเหรอ อะตูมเหรอ
ไป
อันนี้
เอาไปจูงเล่นมอม โอ้ดีใจดีใจดีใจ ดีใจดีใจ
วุ่นวายจังวุ่นวายจังเดี๋ยว
เอา เอา เอาพี่ตูมมา
มาพี่ตูมอยู่กับพ่อแล้วกัน
รัดคอขามรัดคอ
เดี๋ยวทีละตัวตูมอย่าพึ่งนะตูมออกทีหลังตูมเป็นน้องออกทีหลังพี่ขามก็พุ่งพรวดแน่นอน อ๋อพี่เขาเบื่อแล้วเหรอพี่เขาเบื่อใช่ไหม ไปในห้องแล้วไหมพาพี่ไปเลย